นักเรียนรู้เปล่าว่าครูน่ารักทุกคน
ฉากรถยนต์ขนหา
ขอบคุณพี่พีทนะคะที่อุตส่าห์มาส่งหนูอะ
ไม่เป็นไร ทางเดียวกัน
หนูเห็นพี่เป็นเดือนอะ หนูไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ใกล้ชิดกับพี่ขนาดนี้อะ
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
พี่พีทคะ พี่พีทเคยมีแฟนไหมอะคะ
เคยนะ
แล้วแฟนพี่เขาไปไหนแล้วอะคะ
เขาไปสบายแล้ว
ไปสบายหมายความว่าไงอะคะ
ก็พี่ไปส่งเขาที่ชอบที่ชอบไง
พี่แล้วนี่อะไรอะคะ
มีดไง
แล้วพี่พกมีดไว้บนรถทำไมอะ
ก็ไว้หั่นอะไรที่อยากหั่นไง โอ๊ย ชะนีฉันไว้หั่นมะม่วง
แล้ววิกอะ
ก็ไว้ใส่ไงจ๊ะวิกฉันราคา 5,000 อลังไหมล่ะแม่ดู
พี่ไม่ได้จีบหนูเหรอ
โอ๊ยมันหน้ามันโหนกหมวกกันน็อก ฉันแค่อยากรู้ว่าเธอใช้รองพื้นอะไร โมหน้าที่ไหนแค่นั้นเองเข้าใจปะ
เสียเวลาว่ะมาทำไมวะเนี่ย
ฉากโรงอาหารจานด่วน
เพื่อนๆกูขอกินก่อนได้ปะวะ
เฮ้ย มึงลืมแล้วเหรอวะ
เมื่อไหร่จะเลิกสักทีวะไอ้นิสัยต้องกินพร้อมกัน
มึงจะบ่นทำไมเนี่ยฮะ โดมได้ละ
มาแล้ว
เห็นไหมก๋วยเตี๋ยวไอ้โดมก็ได้แล้วรอแป๊บหนึ่งนี่วะ
ที่ขอกินก่อนอะไม่ได้ขอกินก๋วยเตี๋ยว แต่กูขอกินนี่
เฮ้ย
ละลายหมดแล้วเนี่ย
เอ้า
แล้วมึงไม่พูดอ่ะ
เอ้าถ้ากูพูดแล้วมึงก็เบรกกูจังให้เจแปน แล้วเนี่ยมึงดูสิ มึงคิดว่ากูสั่งอะไรมา
เล็กแห้งไง
เล็กน้ำ
เอ้า
มึงเห็นน้ำไหมล่ะ
ยังไงเว้ยกฎก็คือกฎ เข้าใจป่ะ จำได้ไหมเนี่ย จานพร้อม ได้พร้อม เรากินได้ พูดพร้อมกัน
จานพร้อมได้พร้อมเรากินได้
แต่ขอหน่อยอีกนะไหมครับ
พอแล้ว
ของกูได้แล้ว
ไม่ต้องกินแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวครับ มา
มา
พูดพร้อมกัน
อ่ะ
จานพร้อมได้พร้อมเรากินได้จบกิน
เฮ้ยแก เดี๋ยว ฉันกินข้าวด้วยดิ รอแป๊บนึงนะ
เออเดี๋ยวรอ
เส้นเล็ก เส้นเล็ก ไม่ใส่ถั่วงอก โอเค มาเดี๋ยวกินพร้อมกันเลยนะ แป๊บเดียว
เออ ไรมุกอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวมันมา
เดี๋ยวมุกมาฮะ
เออแกรอมันก่อนนะอย่าเพิ่งกิน
เออเดี๋ยวรอยมุกด้วย
ฮะ รอยมุกอีกคน
รอยมุกอีกคนเดียว
ไปกินนะมึงท่องมาเองเลยจานพร้อม
ได้พร้อม
เรากินได้
เออ
มึงท่องมาเลย3 คน
นิกกี้ รอเนาะรอเนาะ
รอ
เดี๋ยวมีไอ้มุก
ก้อย
ไอ้ก้อย
ไอ้พลอย
ไอ้ก้าว
เออ
แล้วก็รอทีเดียวเลย
เออเดี๋ยวรอทีเดียว
โอเครอได้ จำกดได้ไหม
จำได้ครับ
จานพร้อมได้พร้อมเรากินได้
รอได้รอได้รอได้
ฉากห้องเรียนเคลียร์จิต
อะไรอะไรโดนนิดนึงมาทำมาฮึดทำไม
หยุดหลอชื่อพ่อ
ฮะ
หยุดหลอชื่อพ่อ
เอาก็ชื่อพ่อแกมันน่าล้อทำไมเดายังไง อะไร
ไม่งั้นกูต่อยมึงแน่
อะไรเด็กขี้แยอะไร อะไรไปฟ้องพ่อเลยไปเร็วไปฟ้องพ่อเลย เอาก็ชื่อพ่อมันน่าล้อ
ดูมันจะร้องไห้อยู่แล้ว
ชอบรอทุกวัน รอทุกวินาที
ไปเลยไปฟ้องพ่อเลย
เฮ้ยอยากรอสำเนียงเราอีกอะ
อะไรเป็นอะไรไม่อะไร
อะไรอะไรอะไรกัน เสียงดังไปถึงนู่นเลยมันจะเรียนแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
ครูครับ
อะไรกัน
ครูต้องจัดการเรื่องนี้ให้ผม
จัดการอะไร
นิกกี้อะ นิกกี้เขาชอบล้อชื่อพ่อผมครับครู
นิกกี้
ครับ
เพื่อนไม่สบายใจเห็นไหมเนี่ย
ก็ชื่อพ่อมันน่าล้อ
เถียงครูเถียงครู
ครูต้องจัดการให้ผม
เดี๋ยวครูจัดการให้เดี๋ยวครูจัดการอย่าหยุดหยุดหยุดเลย
ไอ้ขี้ฟ้อง
หยุดเลยหยุดเลย
ล้อทุกวันนะ
ล้อทุกวันเลยใช่ไหม
ครูต้องช่วยผมอะ
อันนี้เดี๋ยวครูเอกสารอยู่ไหนวะเดี๋ยวครูจัดการเดี๋ยวมึงจะโดนแล้วนิกกี้ นี่อ่านเลย ชื่อพ่อมัน อ่านเลย
มึงเจอกูแน่นิกกี้ไอ้นิกกี้ทีเนี้ยมึงอะ จะเลิกล้อชื่อพ่อกูสักที
จัดไปเลยลูก
ไอ้ลูกของ ไอ้ลูกพัชระชระระยาตยาพัทระโสพลทระรักษะ ผมล้อมันไม่ได้อะ
ล้อกูไม่ได้
ครู
อะไร
ชื่อพ่อมันยาวผมล้อไม่ได้ครับ
ก็ชื่อจริงเขาเป็นอย่างนี้ให้ทำไงอ่ะ
เอาชื่อเล่นครับ
อ่ะชื่อเล่นก็ได้ เอาชื่อเล่นเลยจัดไป
ไอ้นิกกี้ไอ้ลูกของไอ้ สักนะพินยาชราตารินพยาขู
เป็นไง
ชื่อสั้นมันเหมือนชื่อจริงมาเลยฮะ
เข้าใจหรือยังว่าไม่มีใครล้อชื่อพ่อมันทั้งชื่อจริงและชื่อเล่น เข้าใจยัง
โอ้โห นี่มันก็ขี้โกงผมอะนี่
เรื่องขี้โกงไงอ่ะแล้วพ่อเราชื่ออะไร
พ่อผมอะ
เออ
งา
ชื่อจริง
สง่า
นั่นไง
ครูขับไง
ไปนั่งทำใจครับ ไปนั่งเท พ่อใช้มาซื้อยาใช่ไหม
ครับผม
ยาอะไรยาอะไร
เอายาแก้แพ้
ยาแก้แพ้
ครับ
อ๋อไม่เคยชนะเลย
นั่นนะ
อันนะ นี่
ตลกตลอดเลย
ตัวนี้เอาไป
โอ้
แล้ว
เฮ้ยนะ
น้า
เหมือนนะ
ลืมน้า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 ต้องถามก่อน เอาไปเอาถุงไหม
ไม่ต้องครับผม
แล้วกินหลังอาหารนะ ใช่ไหมเนี่ย
ก่อน
กินก่อนนอน
หมดฤดูวางไข่ได้เหรอฮะ
เฮ้ยนี่
ถึงออกมาถึงเนี่ย อย่านิ่งอย่านิ่ง
อะไรนะ
เอาตั้งแต่เริ่มเดินเลย
เออว่ะเออคิดไม่ได้แกเก่งว่ะ
มึงเก่งมากเลยอะชื่ออะไรอะ
ฉันชื่อลิลลี่ ฉันชื่อเจนนี่
ลิลลี่ชื่อกู
ลิลลี่ชื่อมึงนะ
ไอ้ลูก พัชระรัตยา พัทรโสพลรักษาครู ครูข้ามอะไรอะ
ครูขอโทษคำชื่อพ่อมา พ่อชื่อยาวมาเอาไหม มึงจะเนิร์ดกูจะเนิร์ดทำไมเนี่ย
พี่พีทเคยมีแฟนไหมอะคะ
เคยนะ
แล้วแฟนพี่เขาไปไหนแล้วอะคะ
ไปที่ชอบที่ชอบแล้วไง
หมายความว่าไงอะพี่
ก็หมายความว่าพี่ไปส่งเขาที่ชอบที่ชอบไง
ไม่ได้ พี่พีทคะพี่พีทมีแฟนไหมอะคะ
ไม่มีแล้ว
พี่พีทเคยมีแฟนไหมคะเคยแล้วพี่พกมีดไว้บนรถทำไมอะ
ก็ไว้หั่นอะไรที่อยากหั่นไง
พี่อย่าทำอะไรหนูนะหนูกลัวแล้วพี่อย่าฆ่าหนูเลยนะพี่ หนูกลัวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ใครจะฆ่าน้องเนี่ย
มึงไม่บอกกูเลยว่ามึงจะเบรกอ่ะกูจะรู้ได้ไงว่าเบรกอ่ะ
ได้ กูเบรกให้นะได้
ครูเคยล้อชื่อพ่อเพื่อนเล่าให้ฟังเลย
เป็นยังไงฮะ
ไอ้รวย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  วันหนึ่ง ครูโทรศัพท์ไปที่บ้านมัน ฮัลโหลขอสายไอ้รวยหน่อยพ่อเพื่อนรับรวยพูดนี่ไงเป็นไงเป็นไง
อุ้ย
ฮาทั้งคณะ
ยอด ยอด
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าล้อชื่อพ่อเพื่อน
ตลกเล่นหน้าด้วย
เล่นเองชัดเองพวกมึงเนี่ยขำช้ามากเลยกูเสียใจมากเลย
นักเรียนรู้เปล่าว่าครูน่ารักทุกคน